โคตรเท่ มีไฟ RGB รับประกันตั้ง2 ปี ใส่สบายหู ฟังเสียงละเอียดยิบ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมมีอะไรจะมาเสนอนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ เผื่อว่าจะสนใจนะ ก็ เป็นหูฟังนะครับตัวนี้นะครับ ผมก็คือของ onikuma นะครับเขาเป็นสปอนเซอร์สำหรับผมนะครับ ผมก็คือ ที่จริงตัวแรกเนี่ย ที่ทางเขาส่งมาคือตัวนี้นะครับผม K8 นะครับก็เป็นลายทหารนะก็มีหลายสีเลยนะครับ เป็นหูฟังที่ใช้ดีแล้วก็ฟังเสียงได้แบบละเอียดมากเลยนะครับ สมมุติว่าคนศัตรูเขากระโดดข้ามกำแพงที่แบบไกลๆนะครับ เราก็ได้ยินนะครับผมมันเสียงมันจะละเอียดแล้วก็เวลายิงนะครับ เสียงมันจะแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เวลามีคนยิงฝั่งซ้ายเราก็ได้ยินหรือว่าคนเดินฝั่งซ้ายฝั่งขวาข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างนี้จะฟังออกแทบหมดเลยนะครับ ผมอันนี้ก็คือตัวที่ผมใช้นะจะประมาณ700นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเพิ่งทาง onikuma เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมก็คือตัว K19 นะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมยังไม่เคยแกะเลยนะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาเราต้องมาแกะกันหน่อยนะครับ นี่เราผมไปเปิดไฟ RGB มานะครับ แบบจะได้เท่ๆนะก็เข้ากับ หูฟังนะเหมือนเกมเมอร์นะนี่ก็คือโต๊ะทำงานของผมนะโต๊ะอัดคลิป ตรงนี้ก็จะเป็นถ่ายเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาถ่ายเวลาอัดถ่ายมือเล่นนิ้วอะไรแบบนี้นะครับ ผม ก็นี่นะครับ หูฟังยังไม่เคยใช้นะ เดี๋ยวผมจะเอามาใช้ เล่นวันนี้นะครับ ผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังว่ามันโกงไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะนี่นะก็ห่อมาถือว่าโอเคมากเลยนะครับ มีการกระแทกด้วยนี่ <laughs> เอาไปบีบเล่นได้นะฮะยังว่างๆนะโอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวที่แล้วนี่ผมว่าก็ดีไซน์มันต่างกันนะครับ ผมตัวนี้มันก็จะออกแนวแบบดุๆหน่อยนะแบบเข้มๆอะไรแบบนี้ออกสปอร์ตนะ แต่ว่าตัวนี้จะออกแบบเรียบเรียบง่ายนะครับ ผมก็เป็นคนที่แบบ ชิลๆสไตล์แบบสบายๆนะแต่ว่าตัวนี้นี่จะถูกกว่าตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้ราคา539 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่แพงนะ เดี๋ยว ผมจะอธิบาย หลังใช้ด้วยก็แล้วกันว่ามันฟังเสียงโอเคไหมนะครับ หรือว่ามันจะโหดขึ้นกว่าตัวนี้ที่ผมใช้หรือเปล่านะ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถใช้กับมือถือได้นะครับ ผมหางมันเดี๋ยวนะโอ้โหตรงนี้เท่มากเลยนะครับ ตรงปิดเปิดปิดไมค์ลดเสียงไมค์นะลดเสียง เสียงเพลงนะครับ ผมเสียงเอฟเฟกต์นี่ครับผมเอาถ่ายตรงนี้ดีกว่าจะได้ชัดนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับผมนี่มันจะเสียบเข้ากับมือถือของเราได้นะ หลายๆคนอาจจะเห็นนะครับว่าหูฟังแบบเนี้ยมันใช้กับคอมนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตัวนี้มันใช้กับมือถือได้นะครับผมนี่นะฮะแต่ว่าตัวของผมตัวนี้นะครับมันจะมี อีกสายหนึ่งที่มันต่อมาให้ก็คือสามารถเป็นแจ็คที่เวลาเราเสียบท้ายตัวนี้นะครับมันจะมีสายแยกออกมาเป็นไมค์แล้วก็เสียงนะมันสามารถถอดออกได้จะเป็นไมค์แบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้จะเสียบกับหู มือถือเลยนะครับผมข้างหลังก็จะรกๆหน่อยนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้เอามีไว้เสียบกับ โน้ตบุ๊กหรือว่า คอมพิวเตอร์นะครับผมเวลาเสียบแล้วมันจะมีไฟ RGB โผล่มาตรงนี้ครับนี่มันจะมีแสงกระพริบกระพริบมาเดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่ามันจะมีไฟไหมนะครับ เดี๋ยวรอดูเลย นี่มีไฟด้วยนะครับผมมีหลายสีด้วยนะครับมี โอ้มองมันไม่โฟกัสนะครับผมแต่ว่ามันมีหลายสีมากเลยนะครับนี่ครับมันค่อยๆเปลี่ยนนะนี่ครับห้องเกมเมอร์ของผม <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นสัญลักษณ์ onikuma นะครับเท่เท่จริงๆนะครับ โอเคตัวนี้ราคาแค่539 บาทนะครับผม เป็นราคาที่ไม่ค่อยจะแพงมากนะครับ ถ้าน้องๆหลายคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวผมซื้อหูฟังอันละ100ก็ได้พี่ในเซเว่นก็มี179อะไรแบบเนี้ย คืออันนั้นก็อันนี้ก็คือความคิดของแต่ละคนนะครับพี่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมก็คือถ้าสมมติน้องเอาตัวเนี้ยมันก็จะทนนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย ของ onikuma เนี่ยมันรับประกัน2 ปีเลยนะครับผมถ้าของน้องชำรุดนะครับผมน้องๆสามารถส่งกลับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่มาได้เลยนะครับนี่ก็คือ จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยนะครับผมก็คือมัน มีประกันนะครับประกัน2 ปีเลยนะเนี่ยอันนี้พี่ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วยังไม่มี ข้อตกบกพร่องอะไรเลยนะครับผมยังฟังเสียงอะไรได้เหมือนเดิมนะมันทนจริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าน้องๆซื้อสายเล็กๆบางๆนะครับมันอาจจะหูขาดฟังขาดหรือว่าจะหายอันนี้ก็เป็นได้นะครับผมถ้าคนที่แบบรักษาไม่ดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่ไปนานๆอาจจะปวดหูนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่เจ็บนะครับมันนุ่มนะครับนี่เห็นไหมมีฟองน้ำแล้วก็ตรงหัวนี่มันก็เป็นฟองน้ำด้วยนะครับผม โอเคตรงนี้ก็จะเป็น onikuma เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์แล้วพี่จะปักหมุดไว้นะใครที่สนใจนะครับผมก็กดเข้าไปที่เพจเลยแล้วก็สั่งซื้อเลยนะครับผมก็มีขายใน Shopee หรือ Lazada นะครับผมก็ไปดูกันได้นะนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่า ขายแน่นอนนะครับของส่งไวประมาณ 2-3 วันก็ได้แล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกหูฟัง onikuma ด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่ช่วงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงไหนก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแจกหูฟังเลยนะฮะ1คน <laughs> ก็ใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องแบบพี่จะดูคอมเมนต์ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่ากับ onikuma ตัวใหม่ K เท่าไหร่ K19 นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะได้แบบมาอธิบายด้วยว่ามันโกงแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ติด top 1ด้วยวะแสดงว่าตานี้ผมน่าจะเอาเรื่องนะ <laughs> ก็ตานี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ เป็นโหมดธรรมดาเล่น 1-4 นะ จะมาโชว์พาวแบบงัด step ทุกอย่างเลยนะครับ เท่าที่มีเลยนะเอาตรงๆ ก็จะมาแบบ ใส่ให้คุ้มกับหูฟังหน่อย มาดูกันว่ามันจะฟังเสียงละเอียดไหมนะครับผมก็มาดูเลยคือผม เป็นคนชอบฟังเสียงนะ เวลาที่มีเสียงศัตรูเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ การแยกเสียงว่าศัตรูอยู่ทางไหน มันจะทำให้เราดักได้นะครับผมถ้าสมมติเราเล่นแบบสายแคมป์หรือว่าเราจะเข้าชาร์จนะครับ เราก็จะรู้นะว่าศัตรูเนี่ยดักเราอยู่ฝั่งไหนอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห เยอะจัด <laughs> เยอะจริงๆนะฮะ ประมาณ 3-4 ตี้แล้วมั้งเนี่ยบนนี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มด้านล่างดีกว่านะฮะ มา อุ้ยลูกซอง เอาดิ ได้ลูกซองแล้วเก็บกระสุน MP มาก่อนนะฮะ เอาโอเค P90 มีคนอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ ยังไงเรียบร้อยมาคนเดียวนะ 1-4 แล้วเราอะโอ้โห มี AWM ด้วยนะ แต่ไม่เล่นดีกว่านะครับ นะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะยิงกันอยู่ฝั่งบ้าน3ชั้นนะฮะ มีคนตัดหน้าผมนั่นว่าแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงไหมฮะ เสียงมันละเอียดจริงๆนะฮะ แล้วก็ข้างบนนี่ประมาณ2ตัว ไปแล้วขึ้นไปแล้วตัวนี้ อุ้ยข้างล่างยังไง ปืนระเบิด ปืนยิงรถบ้านี่ <laughs> เรียบร้อยซ้ำไปแล้วนะครับ นั่งลงโซฟาก่อนดักนะฮะ ตอนนี้อยู่ข้างบนหัวผมนะครับ ไม่ลงมานะฮะ โอ้โห นึกว่าจะมาชุบเพื่อน ผมไม่มียา เอาไงดี โอเค ตัวนี้ได้เกราะ3มานะฮะ ไปที่อื่นดีกว่าผมว่า ตรงนี้อยู่ตรงนี้น่าจะไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าต่างคนต่างไม่กล้าดันนะ ผมก็ไม่กล้าดันนะ ผมนั่งอยู่เนี่ย โอเค มันไม่อ้อมมานะฮะ นั่งแคมป์อย่างนี้ผมก็ไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้เราจะมาเอาคิวกัน โอ้โห แป๊บเดียวเหลือแค่32 31 แล้ว มันน่าจะยิงกันแถวๆนี้แล้วครับ บาซิเลียล่างเนี่ย ผมว่าก็น่าจะยิงเยอะอยู่นะ อยากได้ อุ้ย กำลังจะพูดเลยว่าอยากได้ยา โอเค เก็บกระเป๋าก่อนนะ กระเป๋าเต็ม อันแน่ เจอยาด้วย แล้วก็ ฝั่งข้างหน้าผมก็มีนะครับตรงบ้านนั้นนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว วิ่งบวกกันตรงยิงกันตรงบ้านอัพเกาะหรือเปล่า เดือดมากๆเลยนะ ตรงนี้มีกล่องศพนะครับ นั่นไงว่าแล้ว ซัดไปไม่เข้าเรียบร้อยเข้าหัวดาวหนึ่งนะฮะ ซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อนโอ้โหมันหลบได้มีตัวหนึ่งเข้าชาร์จนะ มันห้าวจังว่ะห้าวจังว่ะตั้งไอ้วอลแบบไวๆเลยนะครับผมงัดทุก step มาเพื่อจะได้แบบให้ทุกคนดูว่า หูฟังมันโหด <laughs> โอเคก็มันก็เกี่ยวจริงๆแหละใส่หูฟังโอเคอ้อมไปด้านล่างหนึ่งตัว จะอ้อมซ้ายอ้อมขวาว่างั้น นั่นไงว่าละตาม step เอาตัวที่เอาตัวนี้ก่อนเรียบร้อยหัวแตกบ่นี่ ยังไงยังไงฮะไอ้วอลก็จะแตกนะ หลบแป๊บอุ้ยไอ้วอลแตก <laughs> โดดซ้ำตัวดาวด้วยยังไงพี่เรียบร้อยตั้งไอ้วอลแบบสายฟ้าแลบ แต่ว่าตอนนี้หายาแป๊บ <laughs> ไม่มียาเลยอะแถวเนี้ย โอเคนะผมเห็นเหมือนคนยิงกันอยู่ฝั่งบาซิเลียล่างนะกลัวมันสอยมา โอ้โหไม่มียาเลย เหมือนฝั่งพวกนั้นมันก็ดันมาแล้วนะครับผมได้ยินเสียงนะ มันดันมานะฮะ นั่นไงว่าแล้ว อยู่ทางในห้องนี้เลยนั่นไง โดดลูกซองลูกซองเรียบร้อยดาวหนึ่ง <laughs> เฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัว เกือบเลือดเหลือหนึ่งยังไงพี่ มาไหมมาวะมาว่ะมาว่ะก็มาดิมาอีกแล้วนะครับ ที่อื่นนะฮะที่อื่นมาอีกแล้วนั่นไง อ้าววิ่งแบบนี้ก็แตกไปดียังไงตัวนี้พี่ก็สุดลากขึ้นหัว เลือดเหลือหนึ่งอะเลือดเหลือหนึ่งผมเก็บ4คนอะ <laughs> โอ้โหเดือดจริงๆ เกาะก็แตกนะครับนึกว่าจะได้เล่นใหม่ซะละอุตส่าห์ฆ่าตั้งหลายคิวนะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยนะครับ ดีนะมีหูฟังดีนะครับผมได้ยินฝั่งซ้ายว่ามันมาฝั่งซ้ายนะ เหมือนมาอีกตัวนะครับผม เหมือนเสียงมาอีกตัวมีใครได้ยินไหมน่าจะไม่ได้ยินนะผมใส่เสียง sound effect นั่นไงได้ยินมาใกล้ๆแล้ว ดักตรงนี้เลยเหรอดักตรงนี้เลยเหรอโดดผิดนะครับเมื่อกี้ มา ต่อเลย ตรงนี้ยาเยอะมาก ยาเต็มนะครับแต่ว่าเกาะจะแตกอู้มีไอวอลด้วย เพื่อนนายอยู่ไหน เพื่อนนายจะต้องมาชุบนายสิ หรือว่าเพื่อนไม่รัก มีแต่ศพมีแต่กล่องศพผมอะตรงบาซิเลียบนอะ9กล่องอะ <laughs> กำลังจะ10กล่องแล้วอะตอนนี้ ไม่มาว่ะเพื่อนมันไม่มาเลย ผมต้องเล่น AR นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกติด SMG นะ นั่นไง10ศพแล้วนะครับเหลือแค่18คน ขอเล่นสกาก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าต้องตามหา MP นะครับผม หลายๆคนอาจจะเห็นนะครับว่าช่วงนี้ผมเล่น MP นะ คือผมเล่น MP ก่อนที่จะมาเล่นลูกซองแล้วด้วยซ้ำนะครับผม แล้วผมก็แบบอยากเล่นลูกซองเป็นนะครับ ผมก็เริ่มเล่นแต่ลูกซองนะ ไม่ค่อยแตะ MP นะ ก็ทำให้แบบช่วงนั้นติดลูกซองมาก ติดมันๆเลยมันยิงมันดีนะฮะ คือลูกซองอ่ะมันเป็นปืนที่แบบยิงแล้วกระโดดใส่กระโดดใส่ใช่ไหมมันแบบดูแล้วมันดุดีอ่ะ แต่ว่าMP นี่มันยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยอ่ะมันอันนี้มันขึ้นอยู่กับสเต็ปนะ มาได้ MP ละ คือมันอารมณ์มันเหมือนมันต่างกัน2ปืนเนี้ย ถ้าใครที่แบบดุๆก็จะเล่นลูกซองนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบปั่นๆเนี่ยก็จะเล่น MP นะ ยิงแล้วหนีถอยออกทิ้งระยะห่าง ไม่ดาว แป๊บนึงนะครับ โอเค ดาวหนึ่ง เดี๋ยวเรารอให้มันมาชุบกันดีกว่า น่าจะไก่นะ หมาไหมยิงตอด เอ้ยมาว่าอุ้ยตั้งไอวอเจาะเลย <laughs> บันไลแล้ว เจาะเลยนี่ครับผม เดี๋ยวมันชุบกันได้นะโอเคดาวซ้ำเลย ซ้ำเลย โอ้โห เล่นเป็นเนี่ย ขอโทษนะที่เราว่านายไก่ <laughs> มีตั้งไอวอให้เพื่อนด้วยนะ ถ้าแบบไก่ๆเนี่ยมันจะแบบเดินมาแบบชุบเฉยๆอะแต่ที่จริงมันชุบทะลุผนังก็ได้นะ เมื่อกี้มันไม่ต้องโผล่มาก็ได้นะครับ โอ้ข้างหลังก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงสองคน MP ลากไม่ติดเลยสักนัด MP ลาก โอ้โหไอระยะนี้ได้แน่นอน ระยะนี้ โอ้โหยิงเจ็บจังวะ โอ้โห เลือดเหลือ70อะคิดดู โอเค แตกนะฮะ คือ MP ของผมอะมันลดความแม่นยำนะครับ มันทำให้ยิงไกลไม่ค่อยลากขึ้นหัวนะ แต่ว่า มันรัวจริงๆนะครับ ปืนนี้ในระยะที่ประมาณมอไซค์เนี่ย ผมยิงเข้าหัวแบบสบายเลยอะ สองคนนี้แปลว่าเพื่อนเหลือ น่าจะเหลืออีกหนึ่งคนนะ เพราะว่าผมยิงเพื่อนมันตายแล้วคนหนึ่ง โอ้โห 11 คิว 17 คน มา 13 คิวแล้ว เพื่อนเขาน่าจะโดนฆ่านะครับทำให้สองคนนี้ตายพร้อมกันนะฮะ โอ้โห โคตรเดือดเลยอะผมยังไม่ไปเมืองไหนเลยนะ รู้สึกว่าเกมนี้อาจจะได้เล่นแค่บาซิเลีย
ว้าว
13 คิวอะที่บาซิเลีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงพี่ ลากขึ้นหัวติดเม็ดหนึ่งติด2เม็ด ตามครับผม ตามเลย ไปไหนแล้ววะ เอาหาย เอาหาย เฮ้ย อู้ตัวใหม่ใช่ไหมแล้ว ลูกซองไฟด้วย ตั้งไอวอตั้งไอวออุ้ยตั้งไม่ติด เกือบแห้งแล้ว ดีนะไอตัวเมื่อกี้มันก็ตั้งด้วยนะ มันโดนผมยิงก่อนอะโอ้โห ถ้าไม่ใช่เกาะสามนี่แตกแล้วนะเนี่ย ตั้งไปก่อนนะ เดี๋ยวมันดัน เฮ้ย ฝั่งนู้นก็ยิงกันนะฮะ ตอนนี้มันอยู่ด้านล่างผมนะครับ เหมือนมันพยายามจะขึ้นมานะ ได้ยินเสียงกระโดดแล้ว เฮือเฮือ ตรงนั้นมีไอวอลนะครับนั่นไงว่าอยู่ เกือบโดนสอยไปนัดหนึ่งเกาะเกือบแตก โอ้โหลูกซองไฟ ยิงช้าๆแบบนายมันจะทำอะไรเราได้โอ้โหดาวหนึ่งครับลาดเลย ลาดเลยนี่15 คิว นั่นน่ะเบาๆ ยิงกันอีกแล้วสโคปไม่ค่อยติดเลย โอเค น่าจะยิงกันอยู่นะฝั่งนั้น2ตี้นะครับผม เหลืออีกแค่10คนถ้าไม่นับผมก็เหลืออีกแค่9ถ้าตรงนั้น2ตี้นี่ก็ เอาถ้าเต็มตี้ก็น่าจะตัวละ8ตัวนะอาจจะจบเกมก็ได้ ยังไม่ถึงวงสุดท้ายจะจบเกมอ่ะคิดดูฆ่ากันที่บราซิเลียเดือดจริงๆนั่นไงเจอตัวหนึ่ง ยิงไปก่อนยิงไปก่อนไม่เข้าหัวเลยนะฮะ ตัวนี้เห็นตัวหนึ่งปั๊มยาอยู่อ๋อโอ้โหตั้งไอ้บอลแบบนี้เลยเหรอพี่อุ้ยขึ้นรถทำไมเนี่ย โอ้มันชุบกันไวจังวะโดดหันยิงยิงตั้งไอ้บอล เกือบไม่แตกอุ้ยติดตัวดาวดีนะมันโอ้ไม่แล้วตัวหนึ่งยังไงพี่ จะชุบกัน เกินไปแล้ว18 คิว มาอีกตัวแล้วนะครับผม มาอีกคนแล้วโยนระเบิดมานะฮะโยนไม่ข้ามเว้ย <laughs> โยนไม่ข้ามเข้ามา ไปขวาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปยิงฝั่งนั้นดีกว่า รู้สึกเขาจะเล่นลูกซองนะ เล่นลูกซอง MP ไปดิ MP ไปดิโอ้โหกระสุนจะหมดลากขึ้นหัวเรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันยิงเจ็บจังวะพวกนี้ โอ้โห ทำเล่นๆไม่ได้เนี่ยถ้าสมมติมันยิงกันพร้อม2คนนี้ผมแตกแล้วเนี่ย มาอีกแล้วครับได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงเพื่อนเข้ามาแล้วโอ้โหทำไมเกมนี้มันเดือดจริงๆรักตอดไปก่อนเจ็บหนักนะครับ เจ็บหนักแบบนี้ผมไม่ยอมให้ชุบกันหรอกครับโอเคยังดาวอยู่ ยังดาวอยู่นะครับเสียงเพื่อนเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ เหมือนมันฟาร์มของศพนู้นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ในกำมือของผมมีประมาณ20 คิวนะครับ ไปละตัวหนึ่ง แล้วกำลังจะได้ตัวที่21หรือเปล่า มาไหมไม่มาวะทำอะไรอยู่อะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงฝั่งหน้าต่างหน้าต่างเดี๋ยวดักโดดยิงฝั่งนี้ เอาตรงนี้ก็ได้ปะโดดยิงโอ้โห ยิงไกลไม่ได้จริง MP ผมเนี่ยโอเคแตกอยู่ ถ้าผมเล่น MP ที่แบบ บวกระยะบวก damage หรือว่าบวกอัตราเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมแบบ god อะ <laughs> คือแบบผมเล่น MP มาเป็นปีแล้วอะครับแต่ว่าเพิ่งเล่นลูกซองยังไม่ถึง4เดือนด้วยซ้ำโอเค
Okay.
คือลูกMP ผมมันลบความแม่นยำอะก็เลยทำให้แบบ ยิงยากๆหน่อยนะ แต่ว่าจะมี MP ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นได้ถาวรเหมือนกันก็คือ MP ที่บวก magazine นะสีขาว แต่ว่ามันยิงไม่แรงนะครับผมชอบอะไรที่มันบวก damage หรือว่าบวกอัตรานะ บวกกระสุนนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะสำหรับผม ผมก็เลยแบบไม่เล่นนะฮะ โอ้โหเหลืออีกแค่2คนเท่านั้น 2คนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็จะได้ 23 คิวนะ เกมนี้ตึงๆ เอาเสียชีวิตอหย่างวะ <laughs> เสียชีวิตเฉยอะโอ้โห จบไปแล้วคิวเดียว ผมว่าจะเอา 23 คิวซะหน่อย เหลือ 1-1 แล้วนะครับ จังหวะนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน กินเห็ดไปก่อน เกาะ3นี่ทำไมหลายๆคนว่ามันทนกระสุนจัง เมื่อกี้ผมโดนลูกซองไฟเกาะแทบแหกแล้ว โอ้โห แต่ว่าเหมือนผมเจอเกาะขาวบั๊กจริงๆนะครับ ผมเกาะขาวอ่ะ ผมโดน M79 นัดเดียวผมดาวอ่ะ แล้วเกาะก็แบบเกือบแหก ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป็นเพราะอะไร ยิงปืนล่อไปเลย หิวอ่ะ อยากจบเกมแล้วอ่ะ คือคลิปนี้มันอาจจะนาน เอ้ย อุ้ยยิงเจ็บแท้ ยิงเจ็บแท้พี่ ดันมาด้วยเว้ย ตัวนี้น่าจะเล่นเป็นนะครับ ตอดไปก่อน โอ้โห ตั้งไอวอลด้วย เกินไป โยนระเบิดล่อไป ยังไง โอ้โห มีโยนสวน มีโยนสวนดันนะครับผม ตั้งไอวอลปั๊บ ลูกซอง มาละ ลูกซองไฟด้วย รูดไปก่อน ได้เปรียบตั้งไอวอลครับผม มันก็ตั้งเหมือนกันว่ะ มันมาซ้ายนะครับผม ลูกซองไฟ อุ้ย ตั้งไอวอลครับ ยังไงพี่ผมอาจจะโตนะ <laughs> โอ้โห เกือบ ดูเกาะผมนะครับ โดนลูกซองแค่2นัด จะแตกนะครับผม เกาะ3นะ ผมว่าเกาะ4น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับผม 22 คิวเบาๆไปนะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่แบบมางัดสเต็ปทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งลากยิงขึ้นหัว ตั้งไอวอลไว ฟังเสียงกระโดดยิง กระโดดปัดนะครับผม ก็เหลือแค่แบบยังไม่สับสโคปให้ดูนะ แต่ว่าเกมนี้มันแบบส่วนมากจะใช้ MP ซะส่วนใหญ่นะเกมนี้ <laughs> โอเคนะครับ ผมก็เอาตรงๆคือหูฟังนี้เป็น เหมือนกันกับอันเดิมที่ผมใช้เลยนะครับผมแค่ราคามันถูกกว่านะครับผมเพราะว่าดีไซน์มันต่างกันเนาะ อันนี้มันดูเรียบง่ายแต่ว่าของผมมันจะเข้มๆหน่อย ก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับผม ถ้ามีกำลังซื้อนะครับ ก็ไปซื้อเหมือนของผมก็ได้ มันมีหลายสีนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันขายดีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มันๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย